สวัสดีครับเพื่อนๆคนหลงป่าทุกคนนะครับ ตอนนี้แอดก็มาเจอพี่งางอนหูหายนะครับ อยู่ที่ทางไปลำตะคองนะครับ เขาเข้าโขลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอ้ยยืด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 ตัว
พี่ตา
จังหวะนี้ลุ้นมากนะครับ ว่าเขาจะขึ้นขี่
ขึ้นคล่อมเถอะ
แม่พังนะครับ
คล่อมเลยคล่อมเลย
ก็ ตอนนี้เราจะเห็นตัวน้อยด้วยนะครับ นั่นคือจิตลิศนั่นเอง น้องจิตลิศนะครับ ก็ มีแม่พังนางฟ้าสุดสวยนะครับ เฝ้าอยู่นะครับผม ก็ น้องจิตลิศก็งงๆนะครับ เอ๊ะ พ่อมายังไง งางอนหูหายมายังไงนะครับ แต่ว่าเขาก็เดินตามแม่ ส่วนพี่งางอนหูหายก็เดิน ตามแม่พังแสนสวยไม่ห่างนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ข้างทางนะครับ แต่ว่า คาดว่าพี่งางอนหูหายก็คงตามโขลงนี้มานานแล้วนะครับ ไม่ต่ำกว่า สามสี่ วันนะครับ ดูจากแก้มดูจากขมับเขานะครับ ก็คือตกมันนะครับ ดูลีลาของจิลิตนะครับ โอ้ ผมได้หญ้าแล้วนะครับ พ่อ พ่อจะกินกับผมหรือเปล่าครับ เนี่ยครับ ได้หญ้าแล้วก็ยื่นให้พ่อนะครับ เหมือนแบบ เอาใจนะครับ เอาอกเอาใจผู้ใหญ่ โอ้โห ขี้อ้อนมากนะครับ ส่วนแม่พังแสนสวยก็ยืนเตะท่ารอนะครับ พี่งางอนก็สุภาพบุรุษมาก จะเห็นว่าเขาตัวใหญ่มาก แล้วก็งางอนสวยมากเลยนะครับ ตั้งแต่แอดเห็นช้างมานะครับ แอดว่า พี่งางอนหูหายของเราเนี่ยก็เป็นช้างตัวหนึ่งที่หล่อมากๆ แล้วก็ งายาวงอนสวย มากๆนะครับ ลักษณะดี แต่ ในส่วนของหูหายนะครับ เนี่ยครับ หูด้าน อ่ะ ถ้าเป็นของเขาคือด้านซ้าย แต่ว่าถ้ามองจากด้านเราก็จะเป็นด้านขวานะครับ ก็คือหูเขาแหว่งไปนะครับ จึงเรียกว่าหูหาย แต่เท่าที่ถามมาไม่มีใครรู้นะครับ ว่าหูหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ คือตั้งแต่เขาปรากฏตัวมา ก็ ก็เจอแล้วนะครับ ว่าเขาหูหายไปนะครับผม ก็คง เอ้ย หอมแก้มกัน หอมแก้มกันเนี่ย ยื่นงวงทักทาย หอมแก้มแสดงความรักนะครับ คือแบบตั้งแต่ปรากฏตัวมาก็คือเห็นว่าเป็นอย่างนี้เลยนะครับ น่าจะเกิดจากการต่อสู้แย่งสาวหรือแย่งอาณาเขตกัน จะเห็นว่าปลายหางเขาก็ไม่มีขนนะครับ ขาด เนี่ยนะครับ เขาจีบสาวนะครับ เขาก็งวงงวงแตะแตะที่ปาก แตะแก้มหอมแก้มนะครับ เป็นอาการจีบสาวของเขานะครับ ส่วนสาวก็ ทั้งเขินทั้งอายนะครับ แต่ก็ ก็ยอมรับพี่งางอนหูหายเข้าโขลงนะครับผม
อยู่ตรงนี้ก็ได้
แล้วเขาก็หยอกล้อกันไปคุยกันไปสนิทสนมกัน เอ้ยแตะแก้มแตะแก้มหอมแก้มหน่อย สาวอายไหมก็ไม่อายนะครับ ก็ยืนอยู่เฉยๆ แม่พังแสนสวยของเรา
เห็นมันขึ้นขี่กันนะพี่
ส่วนแม่พังนางฟ้ากับจิตลิศอยู่ด้านในนะครับ
โอ้ตอนก่อนผมตามมาเป็นห้าปี
อ๋อ
วันนี้เขาอารมณ์ดีนะครับ
ไม่เคยได้ได้
กินหญ้าไปนะฮะ
คุยกัน
กินใบไม้ไป จังหวะนี้แอดจะบอกว่าแอดโชคดีมากนะครับ พอขับรถมาไม่ไม่ได้คิดได้ได้ไม่ได้ฝันว่าจะเจอเขาเลยนะครับ เขาโผล่พรวดออกมาแต่ว่า ก็อยู่ระยะไกลจากเขาพอสมควรนะครับ ก็เลยถ่ายได้ครับ ตอนนี้เรารักษาระยะห่างจากช้างประมาณสัก สองถึงสามร้อย เมตร แต่ว่าเราก็ใช้เลนส์ซูมนะครับผม นี่เห็นก้นน้องจิตลิศแล้ว น่าตีจัง <laughs> นะครับ แม่พังนางฟ้ากับน้องจิตลิศกับกับแม่พังแสนสวยก็เดินเข้าป่าไปแล้วนะครับ ส่วนพี่งางอนหูหายก็คงต้องเดินตามเข้าไป แต่ตอนนี้รอ ตัวอื่นเข้าป่าให้หมดก่อน โอเค ขอให้พ่องางอนหูหายสุขสมหวังในความรักนะครับ
จบแล้ว
แล้วก็แม่พังแสนสวยมีตัวมีจิตลิศน้อยให้เราดูไวๆนะ บ๊ายบาย
พี่ระวังนะ ไม่เป็นไรครับ วิวิเดียว ขอบคุณค่ะ